ถ้ากูทำให้มึงกราบกูเพราะศรัทธาไม่ได้กูก็จะทำให้มึงกราบกูเพราะความกลัว
คุณโทรกลับมาที่นี่ทำไมอะคะ
ออมมาให้มาทำธุระที่โบสถ์เก่านะครับ ช่างซ่อมโบสถ์ไปไหนหมดแล้วครับ
ทิ้งงานกันไปหมดแล้วโยม ซ่อมโบสถ์ไม่ได้ยากมันยากตรงที่มันเข้าไปซ่อมไม่ได้ หน้ากากพวกนี้เป็นหน้ากากที่ใช้ในงานบุญแห่ผี มันเป็นความเชื่อของหมู่บ้านเราครับ
ติน ที่เขาชอบใส่หน้ากาก
คนนั้นแหละค่ะคุณโท
เกิดมาอัปลักษณ์กับเด็กหน้าผี แบบว่า นี่แน่ไอ้หน้าผี
เพื่อนคุณโทเป็นผีพี่นาคเหรอ ทุกครั้งที่เราปราบผีพี่นาคได้นะ ก็เพราะเราช่วยให้เขาหลุดพ้นจากข้อยึดติด
ถ้าจะช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ล่ะคะมาช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมา
มึงทิ้งกู
มึงก็เปิดอีเฟิร์ส
มึงนี่แหละ
มึงสิต้องเปิดมึงเกิดวันเสาร์อะ
มึงก็เลือดกูบีเหมือนกันแหละ
แต่กูอ่านมาแล้วคนวันเสาร์ต้องเปิด
กูไม่เชื่อ
เอางี้ไหมมึงเปิดปุ๊บฟาดปั๊บวิ่งมับ ปลอดภัย
เปิดเปิด
งานเดินหัวโยม ซ่อมโบสถ์ไม่ได้ยากมันยากตรงที่มันเข้าไปซ่อมไม่ได้ หน้ากากพวกนี้เป็นหน้ากากที่ใช้ในงานบุญแห่ผี มันเป็นความเชื่อของหมู่บ้านเราครับ
ติน ที่เขาชอบใส่หน้ากาก
คุณน้องคุณโดน
เพื่อนคุณโดนเป็นผีพี่นาคเหรอ ทุกครั้งที่เราปราบผีพี่นาคได้นะ ก็เพราะเราช่วยให้เขาหลุดพ้นจากข้อยึดติด
ถ้าจะช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ล่ะคะมาช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมา มึงเปิดเพราะว่าผีนี่แหละมึงสิต้องเปิดมึงเปิดภาษาว่ามึงก็เลยกูผีเหมือนกันแหละแต่ว่าแล้วคนภาษาต้องเปิด
กูไม่เชื่อ
เอางี้นะมึงเปิดปุ๊บว่าปั๊บวิ่ง
ปลอดภัย
และนี่คือตัวอย่างครั้งแรกในประเทศไทยของเรากับพี่นาคสี่ครับ โอ้โห เป็นไง
จะว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจ เพียงพริบตาที่ข้านาว่าจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าหรืออยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนาน แม้
เพื่อนคุณโดนเป็นผีพี่นาคเหรอ
จะร่วงโรย ทับถมใส่ ผ่านสายลมช่วง
ที่เขาชอบใส่หน้ากาก
ทุกครั้งไป ได้รู้สึกว่าทางนั้นว่าจะว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจ เพียงพริบตาที่ข้านาว่าจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าหรืออยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร
ใจเย็นนะพี่
มึงลืมกูยังน้องชาย
ไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัยแม้ตัวต้องตายก็ไม่เป็นไรขอเพียงเจ้าอยู่ ขอเพียงเจ้าอยู่เจ้าไม่ต้องกลัวหากลูกมันน้องกายาข้าจะลาตายไปข้าอยู่ตรงนี้
มึงทิ้งกู
ว่าถ้าจะว่าจะว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นเล่นจากใจ เพียงพริบตาที่ข้านาว่าจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าและอยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบพานกระทั่งกลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนาน แม้
เพื่อนคุณโดมเป็นผีพี่นาคเหรอ
จะร่วงโรยทับถมใส่ ผ่านสายลม
ที่เขาชอบใส่หน้ากาก
ทุกครั้งไป
มึงทิ้งกู
ว่าถ้าจะว่าจะว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นเล่นจากใจ เพียงพริบตาที่ข้านาว่าจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าและอยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบพานกระทั่งกลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนาน แม้
เพื่อนคุณโดมเป็นผีพี่นาคเหรอ
จะร่วงโรยทับถมใส่ ผ่านสายลม
ที่เขาชอบใส่หน้ากาก
ทุกครั้งไป ไม่ใช่ผี มีได้อุตส่าห์ว่าถ้าจะว่าจะว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นเล่นจากใจเพียง
แต่ช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ล่ะ มาช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ย
ไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร
ครับ ฝากพ่อตายไปทำบุญด้วยนะจ๊ะ
โบราณทั้งสองได้พบพานกระทั่งกลายเป็นตำนาน
มึงทิ้งกู
ได้อุตส่าห์ว่าถ้าก็บอกว่าจะว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นเล่นจากใจเพียงพริบตาที่ข้านาว่าจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าและอยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร
ใจเย็นนะพี่
มึงลื
ไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัยแม้ตัวต้องตายก็ไม่เป็นไรขอเพียงเจ้าอยู่ ขอเพียงเจ้าอยู่เจ้าไม่ต้องกลัวหากตัวเป็นแล้วกายาข้าจะลาตายไปข้าอยู่ตรงนี้
จะช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ล่ะคะมาช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ย
ครับ ฝากพ่อตายไปทำบุญด้วยนะจ๊ะ
โบราณทั้งสองได้พบพานกระทั่งกลายเป็นตำนาน มึงทิ้งกู มึงทิ้งกู ว่าทางที่นั้นว่าจะว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นเล่นจากใจ เพียงพริบตาที่ข้านาว่าจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าและอยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบพานกระทั่งกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนาน แม้
เพื่อนคุณโดมเป็นผีพี่นาคเหรอ
จะร่วงโรย ทับถมใส่ ผ่านสายลม
ที่เขาชอบใส่หน้ากาก
ทุกครั้งไป
มึงทิ้งกู
ว่าทางที่นั้นว่าจะว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นเล่นจากใจ เพียงพริบตาที่ข้านาว่าจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าและอยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบพานกระทั่งกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนาน แม้
เพื่อนคุณโดมเป็นผีพี่นาคเหรอ
จะร่วงโรย ทับถมใส่ ผ่านสายลม
ที่เขาชอบใส่หน้ากาก
ทุกครั้งไป
ต้า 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 ขอเข้าหน่อย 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 เข้าไปในใจ
เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจของพี่ ยืนงงทันทีดังทุกทีเขาสิงกายก็เพียงแค่เธอ